โค้ชโย่งยอมรับการขาดศุภณัฏฐ์เหมือนตาทำให้ช้างศึก U ยี่สิบสาม แพ้เกาหลีใต้จนตกรอบแรกศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับตกรอบแรกศึกบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบสุดท้ายครับที่แข่งขันกันที่ประเทศอุซเบกิสถานเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เกมล่าสุดแพ้ให้กับทีมชาติเกาหลีใต้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโดยก่อนเกมนี้นะครับต้องบอกว่าทีมชาติไทยมีปัญหาเยอะเลยทีเดียวเพราะว่าไม่สามารถใช้งานผู้เล่นตัวหลักอย่างศุภณัฏฐ์เหมือนตาครับกองหน้าที่ทำไปแล้วสามประตูในทัวร์นาเมนต์นี้เนื่องจากว่ามีการบาดเจ็บรบกวนนอกจากนี้นักเตะบางรายนะครับก็สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์มีอาการเหนื่อยล้านะครับจากการกรำศึกหนักแล้วก็การเดินทางอย่างทรหด ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงจากประเทศไทยมายังประเทศอุซเบกิสถานนะครับทำให้ทางวันชาติชูสงรวมไปถึงนาคินวิเศษชาติไม่สามารถมีชื่อลงสนามในเกมนัดนี้ได้นะครับขณะที่ยานิกนุสบอมแบ็กจากสโมสรยังบอยเบิร์นนะครับในสวิตเซอร์แลนด์ก็บินกลับไปยังประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับเพื่อไปสอบนั่นเองทำให้ขุมกำลังของทัพช้างศึกก่อนลงสนามเจอกับเกาหลีใต้มีจำนวนที่น้อยเหลือเกินแล้วก็มีตัวเลือกค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับโดยการจัดทัพของโค้ชโย่งก็ต้องบอกว่ามีการปรับทัพหลายตำแหน่งเลยทีเดียวนะครับสุดท้ายก็โดนเกาหลีใต้นะครับมาทำประตูได้ในช่วงกลางของครึ่งแรกนะครับแล้วก็เป็นประตูชัยทำให้เกาหลีใต้เอาชนะทีมชาติไทยไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับทำให้สามเกมทีมชาติไทยเก็บได้เพียงแค่สี่แต้มตกรอบแรกไปอย่างน่าเสียดายนะครับโดยหลังเกมโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะเฮดโค้ชของทัพช้างศึก U ยี่สิบสาม ก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าการขาดผู้เล่นตัวหลักเยอะด้วยอาการบาดเจ็บและก็สภาพร่างกายทำให้ทีมเล่นตามที่ต้องการไม่ได้นะครับส่วนตัวที่ส่งลงสนามก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างน่าพอใจนะครับแต่ว่าการเจอทีมระดับท็อปของเอเชียอย่างเกาหลีใต้ก็ยากที่จะต้านทานนะครับนอกจากนี้นะครับโค้ชโย่งก็ย้ำนะครับว่าการขาดศุภณัฏฐ์เหมือนตาเดี๋ยวส่งผลกระทบโดยตรงเลยนะครับเพราะว่าขาดตัวทำสกอร์ขณะที่ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกองกลางจากเลสเตอร์ซิตี้รวมไปถึงเบนเดวิสก็อยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์นะครับทำให้ไม่สามารถเล่นแล้วก็โชว์ฟอร์มเก่งออกมาได้นะครับหากทั้งสามคนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เชื่อว่าน่าจะสู้กับเกาหลีใต้ได้อย่างสนุกแน่นอนนะครับแต่ว่าโค้ชโย่งก็ยังไม่ได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งแต่อย่างใดนะครับก็คงรอเดินทางกลับมายังประเทศไทยเพื่อสรุปผลงานนะครับกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแล้วก็มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมอีกครั้งนะครับแล้วก็น่าจะมีการกำหนดนโยบายแล้วก็วางแผนงานในอนาคตนะครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปในศึกบอลรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับแต่ว่าคาดว่าโค้ชโย่งเองก็น่าจะไม่อยู่ในตำแหน่งแล้วนะครับกลับมาถึงประเทศไทยน่าจะมีการประกาศลาออกอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับโค้ชโย่งก็ค่อนข้างที่จะน่าเสียดายนะครับเพราะว่าทีมชุดนี้ก็มีนักเตะฝีเท้าดีๆหลายคนเลยทีเดียวนะครับแต่ว่า ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าการจัดการเนี่ยมีผลกระทบต่อผลงานของทีมชาติไทยโดยตรงนะครับโดยเฉพาะสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแม้ว่าจะโดนพายุโจมตีนะครับแต่หากดูเรื่องแผนงานจริงๆก็ต้องบอกว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยเขามีการวางแผนไว้แล้วนะครับว่าจะให้ทางทีมชาติไทยเดินทางไปอุซเบกิสถานซึ่งหากเป็นตามโรดแมพที่วางไว้แต่แรกนะครับก็จะทำให้ทีมชาติไทยมีเวลาลงฝึกซ้อมที่ประเทศอุซเบกิสถานเกือบหนึ่งสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเมื่อมีการเลื่อนโปรแกรมนะครับให้กับทีมชาติไทยชุดซีเกมไปล่าเหรียญทองเนี่ยก็ทำให้โปรแกรมการแข่งขันลีกภายในประเทศแล้วก็โปรแกรมที่เตรียมไว้เนี่ยมีการขยับไปพอสมควรนะครับจนส่งผลกระทบอย่างที่เห็นมีเวลาเตรียมทีมก่อนลงแข่งขันเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้นนะครับตรงนี้ก็เป็นการบริหารที่อาจจะเกือบดีแล้วนะครับของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแต่ว่าการที่มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับเข้ามามีบทบาทมากจนเกินไปแล้วก็ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเองไม่มีการยับยั้งหรือว่ามีการพูดคุยถึงผลกระทบที่ดีแล้วก็ผลเสียจากการเลื่อนลีกนะครับก็ทำให้ผลงานของทีมชาติไทยเป็นอย่างที่เห็นนะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเองก็ต้องรับผิดชอบในส่วนนี้เช่นเดียวกันนะครับที่ยอมมาดามแป้งจนเกินไปนะครับจนส่งผลเสียต่อภาพรวมโดยเฉพาะการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ซึ่งเป็นระดับเมเจอร์ระดับเอเชียแบบนี้นั่นเองครับขณะที่มาดามแป้งเองนะครับแม้ว่าจะต้องการสร้างความ perfect แล้วก็คว้าทุกรายการนะครับที่เข้ามารับหน้าที่ผู้จัดการทีมแต่ว่าเมื่อวางแผนเดินงานผิดนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่านี่เป็นบทเรียนครั้งใหญ่เลยนะครับที่ทางมาดามแป้งจะต้องนำกลับไปแก้ไขแล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้นนะครับหากยังคงรับหน้าที่ผู้จัดการทีมชาติไทยต่อไปนะครับส่วนโค้ชโย่งเองก็ต้องบอกว่าน่าเห็นใจนะครับเพราะว่าเจอสถานการณ์ที่บีบบังคับแล้วก็สถานการณ์ที่พลิกไปพลิกมานะครับหากโค้ชโย่งได้คุมทีมหรือว่าได้มีเวลาฝึกซ้อมเตรียมทีมตั้งแต่ศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลียน่าจะทำให้ผลงานของทีมหรือว่าการเลือกนักเตะลงตัวแล้วก็ smooth กว่านี้นะครับอย่าลืมว่าทีมชาติไทยตั้งแต่จบรอบคัดเลือกที่มองโกเลียนะครับในช่วงที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ไปแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับพวกเขาแทบจะไม่มีเวลาหรือว่ามีโปรแกรมเก็บตัวฝึกซ้อมหรือว่ามีโปรแกรมที่จะลงอุ่นเครื่องเลยนะครับพออุ่นเครื่องทีก็ไปแข่งขันฟุตบอลดูไบครับที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในช่วงเดือนมีนาคมเลยนะครับก็ทำให้การแข่งขันแล้วก็การเดินทางอะไรต่างๆการเตรียมทีมที่ศึกดูไบครับเองก็ไม่ได้ประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันก็แทบไม่ได้ฝึกซ้อมร่วมกันแล้วก็ไม่ได้เตรียมทีมเลยนะครับการที่ทำผลงานได้ไม่ดีในดูไบครับโค้ชโย่งก็คงคิดว่าจะได้แก้ตัวหรือว่าได้มีโอกาสเตรียมทีมมากขึ้นโดยเฉพาะการคุมทีมลุยซีเกมนะครับแต่กลายเป็นว่ามาดามแป้งก็มีการปรับกลยุทธ์ในระหว่างนี้นะครับโดยการตั้งมาโน่โพกิ้งเข้ามารับหน้าที่เป็นเฮดโค้ชนะครับก็ทำให้ทุกอย่างมันสะดุดไปหมดนะครับแล้วก็กว่าที่โค้ชโย่งจะเข้ามาคุมทีมอย่างเป็นทางการแล้วก็คุมทีมต่อนะครับก็อยู่ในช่วงหลังซีเกมไปแล้วซึ่งนักเตะบางคนก็ได้รับบาดเจ็บมานะครับไม่ว่าจะเป็นอิรฟานดอเลาะหรือว่าชนพัฒน์บัวพันธ์ขณะที่แบ็กซ้ายเองนะครับรู้ว่า มีฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์แล้วก็ยานิกนุสบอมอยู่ในทีมเท่านั้นนะครับแต่แปลกที่โค้ชโย่งเองก็ไม่เรียกแบ็กซ้ายคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นสัมพันธ์เกษีนะครับจากชลบุรี เอฟ ซี หรือว่าจะเป็นจตุรพัฒน์สัตย์ธรรมแม้ว่าฟอร์มการเล่นในซีเกมจะไม่ดีก็น่าจะมีการเรียกตัวมาฝึกซ้อมนะครับแล้วก็ปรับจุดบกพร่องให้มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับอย่าลืมว่าซีเกมที่ฟิลิปปินส์ทิตาธรอักษรศรีครับทำผลงานได้แย่มากแล้วก็โดนเสียงวิจารณ์เยอะนะครับแต่ว่าในศึกบอลชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพอากิระนิชิโนะก็สามารถทำให้ทิตาธรอักษรศรีกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมจนรับคำชมมหาศาลเลยนะครับก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็นการวางหมากที่พลาดไม่มากก็น้อยนะครับขณะที่ตัวเลือกทางฝั่งซ้ายหากต้องการใช้ดาวรุ่งก็น่าจะทดลองธวัชชัยอินประโคนนะครับจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งทำผลงานได้ดีในศึกบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีมาฝึกซ้อมด้วยนะครับจะได้ดูตัวเลือกอื่นๆแล้วก็ยานิกนุสบอมก็ได้โอกาสลงแค่ ยี่สิบเจ็ด นาทีแล้วก็รู้ทั้งรู้ครับว่ามีสอบแล้วก็สามารถลงสนามได้เพียงแค่สองนัดแต่ว่าก็ไม่มีการวางแผนเตรียมทีมเพื่อรองรับในจุดนี้ตรงนี้โค้ชโย่งก็ต้องรับผิดชอบไปเต็มๆนะครับในการเลือกสรรตัวผู้เล่นต่างๆนะครับสุดท้ายแล้วนะครับทั้งหมดทั้งมวลมันก็เกิดขึ้นจากการติดกระดุมเม็ดแรกผิดนั่นนะครับตั้งแต่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยมาดามแป้งจนส่งผลกระทบมาถึงการเตรียมทีมของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะนะครับก็หวังว่านะครับการเตรียมทีมในครั้งต่อไปจะไม่เจออุปสรรคแบบนี้ซ้ำๆซากๆอีกนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็พูดไปหลายครั้งแล้วนะครับก็หวังว่าจะได้รับการพิจารณาแล้วก็ทำให้มันดียิ่งขึ้นนะครับฟุตบอลไทยไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นของคนไทยทุกคนนะครับก็ช่วยกันแก้ไขนะครับรับฟังเสียงวิจารณ์เพื่อทำให้ทีมชาติไทยกลับมาพังงาดในอาเซียนแล้วก็ในเอเชียอีกครั้งนะครับแต่ว่าข้อดีของการแข่งขันในครั้งนี้ก็ต้องบอกว่ามีเยอะเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะการเห็นผู้เล่นหลายคนแจ้งเกิดนะครับไม่ว่าจะเป็นนพพลละครพลผู้รักษาประตูจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับที่ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับในสองเกมที่ลงสนามมีความนิ่งแล้วก็มีความเยือกเย็นแถมเล่นบอลด้วยเท้าดีมากๆเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอนาคตที่ดีของทีมชาติไทยชุดใหญ่ในอนาคตรวมไปถึงกองหลังอย่างนิโคลัสมิเคลสันนะครับที่แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวนะครับการเล่นเกมรุกสไตล์ยุโรปแล้วก็ร่างกายที่แข็งแกร่งบึกบึนนะครับก็ทำให้เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในทัวร์นาเมนต์นี้รวมไปถึงโจทานเข็มดีด้วยนะครับแม้ว่าเกมแรกจะออกทะเลไปนะครับแต่สองเกมนี้ต้องบอกว่าเล่นได้อย่างน่าชื่นชมมากๆส่วนกฤษดากาแมนก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าคลาสบอลของเขาเนี่ยสามารถไปเล่นในต่างประเทศได้สบายเลยนะครับขณะที่ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรฝีเท้าไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับก็ถือว่ากองกลางอย่างกฤษดาและก็ธนวัฒน์ก็น่าจะเป็นอนาคตที่สดใสของกองกลางทัพช้างศึกชุดใหญ่ในอนาคตอีกด้วยนะครับส่วนศุภณัฏฐ์เหมือนตาสร้างสถิติเยอะเหลือเกินนะครับแล้วก็หากอาการบาดเจ็บของเขาไม่หนักจนเกินไปนะครับก็น่าจะเป็นกำลังสำคัญแทนที่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาในอนาคตอันใกล้นี้นะครับนอกจากนี้ครับสี่แต้มที่ทีมชาติไทยได้ในครั้งนี้ก็อาจจะไม่สูญเปล่านะครับเพราะว่าการจับฉลากแบ่งสายฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีในครั้งต่อไปครับทีมชาติไทยอาจจะได้อยู่ในโถที่หนึ่งอีกครั้งนะครับเพราะว่าหากพิจารณา ผลการแข่งขันดังกล่าวครับที่ไทยมี สี่ แต้มนะครับจากการลงสนามสามนัดแล้วก็มีประตูได้เสียบวก สาม ประตูเนี่ยคาดว่าน่าจะมีคะแนนเหนือกว่าหลายทีมเลยนะครับแล้วก็น่าจะทำให้ทีมชาติไทยเป็นหนึ่งใน สิบ หรือ สิบเอ็ด ทีมนะครับที่ถูกจัดให้เป็นทีมวางอันดับหนึ่งในการจัดสลากแบ่งสายในครั้งต่อไปนะครับซึ่งหากได้อยู่ในโถเดียวจริงๆนะครับก็จะทำให้ทีมชาติไทยไม่ต้องเจอคู่ต่อสู้ที่หนักจนเกินไปครับภาพรวมก็ถือว่ามีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะครับสิ่งดีก็นำไปพัฒนาต่อนะครับสิ่งที่ไม่ดีก็นำไปแก้ไขปรับปรุงนะครับหวังว่าฟุตบอลไทยจะกลับมามีชีวิตชีวาแล้วก็สร้างความสุขให้กับแฟนบอลไทยอีกครั้งในอนาคตอันใกล้นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของผมด้วยนะครับหากชอบคลิปนี้แล้วพบกับการพูดคุยเรื่องฟุตบอลไทยกันได้ใหม่ใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ